สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับพี่เกอร์ วันนี้มาสอนลงแอดออนไดโนเสาร์ที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะ คือยังไม่เข้ามาในลิงก์แอดออนนะฮะ กดเข้ามาแล้วใช่ไหม ให้เราเลื่อนเลยนะ หรือไม่คนไหนอยากจะดูว่าไดโนเสาร์ตัวนี้มีเลือดเท่าไหร่ก็ดูได้นะ แต่รอแป๊บนะ รูปมันไม่ขึ้น นี่นะ นี่ ดูเลือดกับดาเมจตรงนี้นะฮะ จะมีทุกตัวเลยนะในแอดออนนี้ นี่เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะ ไม่ใช่ล่างสุดนะ ล่างฮะ เลื่อนลงมาเลยฮะ ทีนี้เขาก็จะสอนวิธีการคราฟชุดพรางนี้นะ ชุดพราง นี่วิธีคราฟกางเกงนะ ผมสอนไปแล้วนะ นี่ครับ วิธีการคราฟโต๊ะคราฟชุดนะ แต่เขาไม่สอนวิธีการคราฟพวกแคมป์ไฟแล้วก็ไอ้พวกตัวนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ นี่ มันจะมีช่องของคนนี้อยู่นะ ใครจะเข้าไปดูก็ดูได้นะ นี่ฮะ เรากด นี่จะมีไอ้คลิปสอนลงนี้นะ ของคนที่สร้างแอดออนนี่เลยนะ แต่คนที่อยากจะลงแอดออนด้วยตัวเองก็นี่ฮะ ข้างบนนี่เลย นี่ อันนี้ตัวแรกนะ นี่ตัวแรก ตัวนี้ตัวที่สอง เนี่ย ลงโหลดสองอันนี้นะ วิธีการโหลดก็กดคลิกเข้าไปใช่ไหมฮะ ให้เรารอสักครู่นะฮะ มันจะขึ้นวันนี้ให้เรากดเลือกลงมาข้างล่าง กดสีเขียวนี่นะ กด นี่ กดสีเขียวปุ๊บ เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งนะ ผมต้องรีบอัดหน่อย เพราะพื้นที่ผมเหลือน้อยอะ รอแป๊บนะ เน็ตกากพอดี กลางคืนเน็ตมันชอบกาก นี่เราจะขึ้นพันนี้ใช่ไหม นี่ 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 เราต้องกดแรกๆไปอยู่ด้านนี้ใช่ไหม เรากดเลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะขึ้นสีดำตรงนี้ แล้วกดสีดำตรงนี้ไป ถ้ากดเลื่อนข้างบน ได้ขึ้นนี่กดตรงนี้ต่อ แล้วรอกดกากบาทใช่ไหม ให้เรารอ 10 วินะฮะ ที่จริงผมเคยสอนลงไปแล้วนะ แต่ไม่ได้สอนลงมอดไดโนเสาร์ แต่สอนโหลดไปมอดอื่นนะ กดกากบาทออกก็ครบ 10 วินะฮะ กดสีดำตรงนี้ต่อ พอกดสีดำตรงนี้ต่อปุ๊บ มันจะขึ้นให้เราโหลดเลยฮะ รอผมโหลดแป๊บหนึ่งนะ โหลดสองอันนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ รอแป๊บหนึ่ง ก็โหลดเสร็จมาใช่ไหมครับทุกคนก็ให้ทุกคนไปโหลดนี่นะไฟล์ Explorer นะ ไปหาใน YouTube ได้นะครับ รอแป๊บนะ ใครจะตัดใครจะลง มอดไหนก็ลงด้วยแอปไหนก็ลงได้ลงได้หมดเลยแต่ผมจะลงนี้นะเพราะมันลงรู้สึกง่าย อ๋อ มันเยอะขนาดนี้ลบแป๊บนะ นี่ฮะมันจะมีอยู่สองไฟล์นี่นะเนี่ยทุกคน มันจะมีอยู่สองไฟล์นี้ใช่ไหมให้เรากดคลิกมาไฟล์ แล้วกดเปลี่ยนชื่อนะฮะกดเปลี่ยนชื่อแล้วกดตรงนี้นี่ ให้เราลบ จุด ZIP ออกนะฮะ สองอันเลยนะ ลบไปเลยนะ ลบจุดด้วยนะ แล้วกดคลิกเข้าไปเลยนะ กดไปเลยมันจะขึ้นมานี้ให้กด เวลานี้เท่านั้นนะ หรือแม้ใครที่อยู่ตรงรูปภาพหรืออะไรให้กดเลื่อนนะเพื่อจะเจอMinecraft นะแต่ถ้าใครไม่เจอนะเดี๋ยวผมค่อยสอนอีกทีถ้า มีมอดไหนที่แบบมันไม่เจอนะ ผมจะสอนลงทุกมอดเลย ตอนนี้ก็ ผมจะตัดความเร็วว่ากันนะเพื่อจะได้ ไม่ช้าเกินไปให้ทุกคนรอนะแต่โอเคนะถ้าเราขึ้นมาแล้วนะแต่นี้บั๊กนะ โอเคนะหายบั๊กแล้ว มันจะขึ้นข้างบนนะเป็นแอดออนที่เด้งเข้ามาเลยนะ วิธีการใส่นะฮะให้กดเข้ามาตั้งค่าก่อนถ้าใครอยากเปลี่ยนตัวหน้าเกมนะ เดี๋ยวผมใส่มอดภาษาไทยนะนี่ ใครอยากเปลี่ยนหน้าเกมก็อันนี้ขึ้นมาก็ใส่นะแต่ใส่ไม่ได้อันไหนใส่ไม่ได้ก็ขึ้นไปนั้นนะอันไหนใส่ได้ก็จะ ขึ้นตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่คือถ้าไหนใส่ได้ก็ดิ้งขึ้นไปเลยนะ แล้วก็วิธีการเข้ามาเล่นนะให้กดเข้ามาแล้วก็กดสร้างโลกใหม่แบบนี้ นี่ ใส่มาสองอันเลยนะแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดลงมาตรงนี้ เปิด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 ให้หมดเลยนะแล้วกด เอาเป็นเอามาโอเคสร้างโลกเลยนะตัดไปตอน ที่เข้าโลกเลยนะตัดไปเลย โอเคนะตอนนี้ก็เข้า มาสู่ตัวเกมเรียบร้อย ดูแป๊บนะ ของเข้ามาเปล่า เนี่ย ของมันก็เข้ามาเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ งั้นก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ